ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ครับก็เป็น Benz e230 ครับ e230 มาจากนครพนม นะครับ เดี๋ยวทำอะไรบ้างเดี๋ยวก็ติดตามครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วครับ ตอนนี้ก็เติมยาไปแล้วครับ เติมยาใส่คอมใส่อะไรเย็นแล้วครับแต่เรามาทดสอบตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง นะครับมาแก้ไขเพิ่มเติมมาซ่อม มาประกอบส่วนที่ยังไม่ได้ประกอบครับ ข้างหน้าก็ยังไม่ประกอบเลย ประกอบไปบางส่วนนะครับ ข้างในนี่ก็ แก้ไข ช่องลมกลางให้แล้วครับตอนแรกว่าจะถอดตู้แอร์ แต่พอถอดออกมาคอยเป็นทองแดง แต่ข้างในเป็นขี้เกลือเยอะ น่าจะเปลี่ยนมานานแล้วรถจอดนานด้วยครับรถคันนี้จอดนานด้วยครับ ด้านหน้านี่ประกอบ เข้าไปแล้วครับแผงกิ้งหรีดด้านหน้านี่ก็ประกอบ ที่เขาทางไปแล้วครับ นี่ก็มาต่อกันเช้าอีกวันหนึ่ง เราลองสตาร์ทเครื่อง test รอบดิ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูทีครับ สตาร์ทเครื่องก่อน สตาร์ทง่ายเลย อันนี้ขึ้นไหมขึ้นทางนี้ขึ้น เดี๋ยวแก้ไขทางนี้ทางนี้แก้แล้ว อันนี้ไม่ได้แก้ โอเค แก้ไขลมบนครับเมื่อกี้มันออกข้างบนนี่ ออกข้างบนนี่ออกบนนี่ ตรงหน้านี่ไม่ออกก็แก้ให้แล้วครับเนี่ยแก้ให้แล้วออกแล้วตอนนี้ข้างหน้าออกแล้ว ตอนนี้ข้างหน้าออกแล้วครับ ข้างหน้าออกแล้วครับข้างหน้าออกแล้ว ข้างหน้าตอนมาไม่ออกไม่ออกข้างบนนี่ ออกข้างบนนี่หมดเลย ข้างบนนี้แก้ไขแล้วครับ แก้ไขแล้ว ลองดูความเย็นนะครับวันนี้ ดูว่าแอร์จะตัดไหมครับ น้ำยาแอร์เต็มแล้วครับ น้ำยาแอร์เต็มแล้ว ดูว่ามันจะตัดไหมนะครับ ทำงานแล้ว ดูข้างในครับดูข้างใน ดูความเย็นข้างในเท่าไหร่ ดูความเย็นหน่อยเท่าไหร่6 องศา8 องศา6 องศา8 องศาก็หนาวแล้วครับ เดี๋ยวนี้เปิดประตูครับเปิดประตูเดี๋ยว6 องศาแล้วครับ6 องศา6 องศาเท่ากันเลย6 องศา5 องศาแล้ว นี่เปิดประตูนะครับเปิดประตู เดี๋ยวเข้าไปนั่งดูข้างในด้วย เข้ามานั่งทดสอบข้างในด้วย อันนี้ 6.0 นั่น นี่ 5.0 นะครับลง5 องศาแล้ว5เท่ากันแล้วครับ ลง5ครับตัดไปแล้วแอร์ตัดไปแล้ว แอร์ตัดไปแล้วครับ ถ่ายรูปคู่กันหน่อย อ๋อ 4.5 จะปิดไฟ ปิดไฟจะมืดนะ ลง 4 ลง 5 นะ 5 เบนซ์นี่มาตรฐานที่นี่ที่ดีครับตรงนี้ 4 องศา 5 องศา แอร์ตัดไปแล้วครับ ตัดไปแล้ว 5.3 กับ 4.4 แอร์มันตัดไปแล้วครับ ข้างในนี่ลง 4 นี่ลง 6 เลย 5 5.5 กับ 4.9 4.4 5.5 กับ 4.4 หนาวครับหนาวโอ้ 4.8 ครับ 4.8 กับ 4.4 4.8 กับ 4.4 4.3 ตันนะครับ ดันทั้งดังทั้งตัน ทั้งดำทั้งตันนะครับ โอ้ฝุ่นใบไม้เต็มเลยครับ ทั้งดัน ทั้งดำทั้งดำดำดำแล้วก็ตันด้วยครับโอ้ ฝุ่นเต็มเลยครับ ในซอกในลอก ในซอก ในซอกในนี่ฝุ่นเต็มเลยครับฟิลเตอร์เบนซ์ ส่วนนี้เป็น ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ charcoal เอาไว้ดูดซับกลิ่น หมดสภาพหมดแล้วครับหมดสภาพแล้วครับ ฟิลเตอร์ charcoal ดูดซับกลิ่นในห้องโดยสารครับ หมดสภาพแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ เปลี่ยน dryer ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ แล้วก็เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่ด้วยครับเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยน control valve ข้างหน้าแล้วก็ ตัวนี้ก็เปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยน deflection valve นะครับ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์เปลี่ยน dryer เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยน control valve ถ่ายน้ำมันคอมใหม่ครับ Benz e230 w210 อันนี้ใช้เวลาทำหลายวันอยู่ครับ ทิ้งไว้หลายวันรถพี่เขามาจากนครพนม พอทำเสร็จก็ใช้เวลาหลายวัน รถพี่เขาไปทิ้งไว้เลยครับมาทิ้งไว้ตรงนี้ให้ผมซ่อมนะครับ